เณรเดี่ยวโทรหาบ่ล่ะ
บ่โทรหาบ่เทื่อ เพิ่นอยู่สบายแล้วล่ะ ครูบาอาจารย์ทางพุ้นเบิ่งแยงเพิ่นดีอะล่ะ เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เพิ่นอยู่ได้ละมั้ง
บ่คิดฮอดบ่
คิดฮอดเสียงไหนแหล้ว <laughs> บ่มีคนติดตามเลยใน TikTok ใน TikTok ก็บ่มีคนติดตาม <laughs> เขาติดตามเณรเดี่ยวแล้วเขาไปติดตามพระอาจารย์เนาะ <laughs> แม่น
ลูกบ่อยู่
แต่ก็ดีครับ เบิ่งห่างๆ กันเอา ขอบคุณทุกคนที่ยังบ่อันเฟรนด์ลบเพื่อนออกเด้อ <laughs> 3-4 แสนคนก็ยังอยู่อยู่ ผู้ลางคนก็ลบออกไปแหน่ก็มีได้บกแหน่อยู่ แต่ก็ยังเหลืออยู่คือเก่า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ที่ยังอัน อิหยังก็
ยังฮักยังแพง
ยูสเนมบ่ ยูสเนมแทนไทยพุทธิวัฒน์ไว้อยู่ เดี๋ยวมีโอกาสสิเอาลงเรื่อยๆ ดอก ครับ มีโอกาสจะไปยามลูกเต้า <laughs> ขอบคุณที่ยังบ่ลืมกันเด้อ เห็นถามมาในข้อความในคอมเมนต์ก็อ่านอยู่ดอกครับ เข้าไปอ่านอยู่ ก็ดีใจอยู่ว่าพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ บ่ได้ยินเสียงหัวเราะจักเทื่อ ลางคนว่า <laughs> จะสิหัวเราะให้ไผเนาะ เณรเดี่ยวบ่อยู่นะครับ
ไอ้มนต์สิทธิ์ก็ทักมาอยู่
บ่
ว่าไปเยี่ยมเณรอยู่เด้อครับ เพิ่นว่า
บ่ ก็ดีอยู่ ดีอยู่ เบิ่งแยงกันเอาเด้อพี่น้อง บ่อยู่บุญก็ฝากพี่ฝากน้อง
เพิ่นก็คิดฮอดอาจารย์คือเก่าอยู่ ไอ้อ้ายมนต์สิทธิ์ คำสร้อย
บ่
ครับ
มนต์สิทธิ์ คำสร้อยเนาะ ดีดีดี เบิ่งซอยกัน อยู่ไกลก็ไปเบิ่งเอาลูกเอาเต้าเด้อ พี่มนต์สิทธิ์เอ้ย